คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
<laughs> ถ้าออกจังสิได้กินดินั่น <laughs> รถคันนั้นน่ะ
เด้เอ้า
ล่างอย่างเดียวคือเก่าบ่
เป็นหยังไปเกี่ยวรถคันนั้นจะบอก
บ่มันอยู่รถสนดอกบ่สถิติมันแหม่อา
อืม
สถิติมันแปดเก้าก็แปดมันออกน้ำหมูดิ
บอก
เพราะว่าบางเนึงก็ออกเจ็ดเก้าเนาะมันก็บ่แน่มันอาจสิคือแต้มเดียว
แม่น สถิติมันมาให้ได้ออกน้ำหมูอยู่ดิแปดเก้ามันต้องออกทุกปีดิมันสิ
ปีนี้ปีหกสี่นี่บ่ทันออกบ่
บ่
เอ้าสิบ่มางวดนี้บ่
ส่วนมากมาแต่เจ็ดเก้าเนาะ
แม่นเพราะว่าเลขมันหอดยามมันสิออกมันก็สิหอดวันของในหลวงเลยเด้
อืมผู้
แปดเก้าเก้าแปด
ฟังเอาเด้อพี่น้องผู้เพิ่นแนมผู้เพิ่นนั่น
เอาไว้พวกเขาวิเคราะห์เปลี่ยนเตี้ย
เออผู้เพิ่นวิเคราะห์ผู้เพิ่นแนม
เรามีเส้นทั้งนี้ แต่ว่าได้ยินว่ามักตัวใดก็ค่ะ
นี่วิเคราะห์ว่าเปลี่ยนเราไม่ใจเฮ็ดเอารวด
เอาตึก
แปดเก้าเก้าแปด
ซื้อตัวใดไว้แล้ว
มักแปดเก้าเก้า
ซื้อ
ก่อน
แปด
ตัวนี้แหละนักไว้
ก็ได้ยินว่าหนึ่งหาแม่นี่เลยบ่
หนึ่งหาก็ซื้อหนึ่งหาศูนย์
แต่ว่าหนักแปดเก้าเก้าแปด
ก็บ่บอกบอกหมดทุกตัวแน่
นัก เท่านี้ละซื้อเท่านี้อีหลี
เอาเขียนเนี่ย
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแปดเก้าเท่านี้
อืม
คันถือกก็ได้คันว่าถือกอะ
แต่ว่าใกล้เมื่อจะมีตัวใดมาอีก
บอบอเอาแล้ว
แต่ว่าอันที่ว่าเพิ่นฝันแม่นไปถามเพิ่นไป
เออได้ไป
เขาว่าเขาฟ้าเขาฝันเห็นสองตัวเดียว เขาก็ท่านได้เป็นตัวอยู่
ฝันเห็นแต่สองตัวเดียว
ได้สองตัวเดียวติ
โอ้สิบ่เป็นเลขวิ่งบ่
นี่แน่เขาห้องเสี้ยนรุ่น
ผู้ใดมี
เบิ่งดูล่ะลินดึกดักดึกดักอยู่นี่
เด้สองหกหนึ่ง
มันก็มาเขานี่นั่นตัวเตี้ย
เออ
สองหนึ่งสองศูนย์น่ะล่ะไปมัก
นั่นนะมันก็เขามาเขาชุดนี้นั่นตัว
มันอยากได้หยังนอ มันมีแนวอยากได้อยู่ดินี่
กันเป็นจั่งซั้นติ
เอาบอกบอก
อืมอย่างนี้สันต้องเรียนมาเขาชุดชุดนี้แหละ
บอกเลขย่ายเลย
ยายสิ
อยากได้หยัง
ยายสิให้สิซื้อให้
ท่านเมาด
เอาเอา
ู
ติ
อยากกินหยังเกาะ
เบ้าเพื่อนเบ้าเพื่อนมันเบ้านะมันเบ้าเรียนอยู่มือหนึงแปดเก้าเก้าแปดอะไรจังว่าซื้อไว้มันเบ้าเรียนอยู่มือเดียว
ฮะ เอาเขาก็เว้าเท่านั้นล่ะ
อืม
บอก
บ่ได้เว้าดูเด้อ
มันยืนอยู่ประตูมันก็เว้าอยู่ผู้เดียวมัน
บัดนี้ บัดนี้เฮาสิเริ่มดิบัด
มันลืมแล้วซื้อไว้อย่างนั้น
เราบ่ลืมดอกเราซื้อไว้แล้ว ยังว่าเราหนักหกเอ้ยแปดเก้าเก้าแปด
สถิติมันมาทันได้ออกเที่ยน่ะนะ
เอาเบียวเอาไว้ในเด้อยังบ่
แปดเก้าเก้าแปดยังไม่ซื้อสักบาทเลยอะไรก็ยังไม่ซื้อเลย
แต่ว่าแปดเก้าเก้าแปดคิดว่ามันบ่ได้แล้วล่ะ
บ่
มันดังบ่
เรียกดังเขา
ดังอยู่ดิ
แปด
มันเป็นเลข
ดิ
เก้าเก้าแปดนี่ทุกงวด
กัน
FC ว่าอยู่อันแล้ว
มันเป็นเลขในหลวง
คันแปดเก้าเก้าแปดมามันก็สิคู่นี้
มันบ่อย่างนั่งเลยตัวนี้
เขา
เก้าสามแปดเนาะ
อืม
ซื้อสามประตู
สำคัญไม่เก้า
แน่เขาของเสี้ยนรุ่นนี้คือเก้าเก้า
ไปซื้อ
เอาให้
สามแปด
ก็ยังว่าเราลัดไว้บ่ให้รุด
หมดแล้ว
อ่าแล้วก็
เราอ้อมไว้หมดแล้ว
แล้วก็ตัดหกประตู
ว่าว่าถือถือสองหมื่นห้า
จ้ะ
อืม
หรือสองหมื่นงวดเมื่อ
ใส่
ถือซุงวด
กี้นี่
บ่
ได้สองหมื่นหาเราเราเป็นซึม
พักถือกอยู่
เอาคือว่าได้อันหน่อยๆนึงว่าสั่นสองหมื่นหานี่ได้
ซึมๆ หน่อยเล่าแล้วเนาะของเราได้เชื้อได้เป็นแสนกว่า
ได้หลักแสนมาได้หลักหมื่นมันก็บ่พอใจปานใดแล้ว
โอ้พอใจแล้วเนาะ
แล้วตัดเสือก็ถือสู้งวดไงมาเลขแล้วมันหลายตัวซื้อน้ำบ่ไหวดอกตุรุ่นดอกแล้วถือทุกงวดอีหลี
อ่า
แต่ว่าเลขเรานี่ถือทุกงวดเนาะ
อืม
ถือทุกงวด
แต่ว่า หลายคนเพิ่นก็สิว่ามันหลายโต แต่ว่าเซียนผู้เพิ่นเฮ็ดเล่นเฮ็ดซื้อมาตลอดนะเพิ่นก็ถือมาตลอดถูกมาทุกงวด
อืม อืม
แล้วก็แต่ว่าเราก็มีตัวเบาตัวหนักกันถือตัวหนักเราก็ได้หลายกันถือตัวเบาเราก็ได้น้อย
แม่น แม่น แม่น
จังว่ามาถามเล่าเราเป็นหน้าตาปานบ่ถือถืออยู่แต่ว่าแฮงได้น้อยว่าซั่น
ให้ว่าได้กำไรหน่อย
คันออกแปดเก้าเก้า
โอ้ ยนั่นเด้แปดห้าแปดเก้าสมมติเลขอยู่รถ
ซื้อไว้น้ำเนี้ยแหละบอก
ของ ของ
บอกแล้วเด้อนี่
ฮะ
บอกแล้วซื้อไว้น้ำแนวฉันแล้วมั่นใจค่ะ
ตัวละเก้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วมันใจตัวใด
พันครับก็
นี่สองสองคู่นี่
เอ้ยตัวละแสน
โอ้สนั่นตัวละห้าร้อยเพิ่นเลยละเอา
นี่ นี่
อืม
คันถือก็ได้แสนกว่า
แต่ว่าซุมโตตรงมันจังเสียแล้วเอาตัวห้าร้อย
ถ้าขันออกมาเนี่ยเราสิได้แสนซึ่งนี่เราสิเป็นตัวร่องได้หลักหมื่น
แล้วซื้อหาตัวห้าสิบซุมน่ะ
จ้า
มันก็มีตัวหนักตัวเบา ผู้ลางคนว่าเลขหลายเราก็เล่นหนักเล่นเบาเนาะมันก็สิบ่หมดหลายเออ
เฮามากันใดเฮาก็ค่อยหนักเนาะ
ก็บ่ถึงขนาดว่าทุ่ม
ของอันของป้านี่ของป้าได้ตัวใดก็จ้า
แปดเก้ากับห้าหนึ่งห้าศูนย์
แปดเก้าห้าหนึ่งห้าศูนย์ตัวเด่น
เย็นกับแปดเก้าแล้วมักตัวนั้นเนาะ
เด่นแปดเก้า
ได้
ตัวเด่นแปดเก้าแต่ว่าน้องผู้กันก็บอก
อืม น้องหูกันเว้าอยู่มือนึงนี่ล่ะหังเว้าว่าโดน
แปดเก้าห้าหนึ่ง
แปดเก้าเก้าแปดว่าซั่นมันเล่นอยู่ประตูผู้เดียว
ห้าศูนย์
ซ้ำนั่นเลข
ซ้ำนั่นล่ะ
ซ้ำนั่นล่ะเด็กน้อยบอกเลขน่ะถ้าเฮาเฮาถามดูมันแปล
น้อง
บ่ได้ถามมันมันเล่นอยู่ผู้เดียว
อืม
ผู้กันบอก
แต่สะกิดยายฟังอยู่
แปดเก้าเห็นมา
อืม
แม่น
เดี๋ยวสิมาตามโค้งสุดท้ายบัดนี้สิมาตามความฝัน ซื้อหวยแล้วฝันดีบ่
ซื้อตะซื้อตะโดนปะเนี่ย
แต่ว่างวดงวดก่อนฝันว่าได้ไปเฮียนอ่านนวลยังวะ
อืม
งวดไหน
บ่ได้แท้งวดก่อนน่ะบ่ได้แท้มันอ่านนวลแล้วรักมีเลข
ได้จ้ะ
แต่ทะเบียนรถเราได้สามตัวเลย
แม่น
วันนี้เราก็สิถืออีกวันเราไปจัดแล้วเด้อ
แต่
เพราะว่าซื้อน้ำเสียนรุ่น
บุ
แม่นบ่
อันอันเนาะ
มาแล้วบ่ซุมพยายามเบ็ด
ตู้มงเอาวินอานวลตัวมามือรุ่น
อืม
ข่อยก็มาเฮ็ดยามมื้อคืนเด้มื้อเจ้าเมีย
อืม
ก็สิว่าสิซื้อซ้ำนี่ล่ะ
ก็ไม่
ยามมื้อเช้ามามันก็มาเพราะว่าด้วย
คันถือก็พอเหลือได้ใช้เนี่ย
คันบ่ถือก็บ่เป็นหยังเพราะว่าซื้อบ่หลาย
โอ้ แม่น
งวด
ตัว
แม่น
ที่ผ่านมาไล่ไล่เบิ่งแล้วได้เท่าใดของงวดบางหันบางเกียรเก้า
รวมทั้งรถทั้งอะไรก็ห้าหมื่นกว่าบาทนี่ละ
ห้าหมื่นได้รถฟรีเนาะซื้อรถคันละสองร้อยเนาะ
ไอ้ที่หามันมันได้หน่อย
บัดนี้มันวานขั้นใหญ่เลยแบวขั้นน้อยนะเบอร์ละหกสิบบัด
เอาว่า
งวดนี้ว่า
แม่น แม่นเงินนี่ล่ะ
เอางวดนี้ซื้ออันใด
วันนี้ซื้อเบอร์
ซื้อเบอร์หกแปดเก้ากับห้าศูนย์
ซื้อบนไปเลี้ยนลงล่างซื้อ
เบอร์ละหกสิบ
ล่างเลี้ยน
อืม
ไปบนมัน
ซื้อแปดเก้ากับแปดกับห้าศูนย์
อ๋ออันนี้งวดนี้สิเอาคันน้อยคันคันน้อยหกสิบคันคันใหญ่ร้อย
เบอร์ละหก แม่น
จ้า
แต่เบอร์ละหกสิบไว้เขา
พ่อให้เด็ก
ไปหลายๆมองมักตัวใดนี่ได้ตัวใดมาเดี๋ยวนี้
ไปหลายๆหม่องบ่
เออถามซื่อๆเดี๋ยวว่าแต่ว่าก็บ่
ถามซื่อๆบ่
มันก็คล้ายๆกันเบิดนะตาม
ซื้อซื้อเรียกเจ้าของนี่แหละ
มักหาหนึ่งแม่นค่ะ
ที่เขาไปเบิ่งเลขน่ะ
อืม
แต่ว่าก็มักหาหนึ่งอยู่
อืม
มักบ่มักเลข เดี๋ยวนี้มักเลข คิดมากคือได้หาหกกับหกแปดแต่ว่ามันสิซื้อบ่ได้
หกแปดแล้วเลขฟ้าโล่งพ่อใหญ่นั่นกับเลขอายุพ่อใหญ่อีหยังก็ตุรุ่นนักร้องเมื่อคืนที่ที่
ซื้อบ่ได้เจ้
แสงสุรีบ่
แสงสุรีบ่
แสงซีรีส์
แมน
อืม
ฟ้าโล่งกับอายุตัวเดียวกันว่าซั่น
เอาบ่
แมนหกแปด
อืม
อายุหกสิบแปด
คันคือว่าหกแปดที่มามันก็สามหกแปดสองหกแปดนั่นแหละชุดนั่นน่ะ
นั่น
ก็ยังว่าเราลาดไปหมดแล้ว
นี่เด้ เขา
แม่เลขร้อยตัวนำใส่กันไว้เบิดแล้วติ
เขาล็อกเป๊ะเลยเนาะ
แต่ว่าคันเราซื้อไว้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนี่ก็
เขาคือว่ายาก
บ่หมดหลายดอก
ระวังยุ่งตาแล้วคำจำ
ก็สิได้ร้อยหนึ่งอยู่เดะ
อืม
ว่าหาร้อยว่าหั่น
สุดยอด
ว่าหาร้อยว่าลงทุนอยู่หั่น
แลกกับเงินหมื่นเนาะ
เออแล้วก็เงิน
อ่า
ตัวละยี่สิบห้าบาท
หมื่น
เอาลูกข่อยมันอยากได้อีหยังมันก็เป็นฮึกฮักฮึกฮัก
อืม น่ารักสนอก
อันนี้ลงทุนเงินหมื่นก็สิเอาเงินแสน
อ้าวได้แล้วตัวนี่
อ่า
แม่นว่าซั่น
อ่า
ลงลงทุนหาร้อยก็สิเอาเงินหมื่นตัว
น่าน่าน่าดูดูดูพี่
เงินพัน
พี่ทำไมตัวเล็กจังเลยเนี่ย
พี่
แม่นเนาะเอากะ
พี่กินแต่น้ำโค้กเนาะ
ดูขาพี่ดิ
เออ
พี่กินแต่น้ำโค้กอย่าให้มันกิน
ต่างคนชิ่งนี่
ลงทุน
ไหล
คนชิ่งหน่อยคือพอมันกองจอง
เงินพันก็ได้เงินหมื่นลงทุนเงินหมื่นก็สิได้เงินแสนตัว
คนชิ่งหน่อยหน่อยต้อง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 
แม่นไผลงเงินลงทุนหลายก็ได้หลายเนาะ
เออ
การ
การลงทุนมีความเสี่ยง
สูง
แต่ว่าเลขสามตัวซื้อน้ำเหล้าไว้อันตั้งแต่แปดหกหนึ่งก็ละ
การลงทุนเรื่อง การพัฒ
เลยสิได้ไป
อืม
อันอันนี้เกียรหนึ่งนั่นไหมนั่นนี่หยังที่ซื้อไว้น้ำเหล้าน่ะตัวละเศร้าคูณเศร้าน่ะ
การลงทุน
อันใด
นั่น
ที่เราหนักหนักๆนั่นแหละซื้อน้ำเหล้าไว้ตัวละเศร้า
เจ็ดหนึ่งหก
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 นั่นแหละ
อืม
อ๋อซื้อสามตัวซื้ออันซื้อคู่เจ็ดหนึ่งหกนี่แม่นบ่
เจ็ดหกหนึ่ง
แม่นเห็นแล้วซื้อหนักตัวนั้นก็เลยเอาน้ำเหล้า
แล้วหนักแปดหกหนึ่งกับเจ็ดหกหนึ่ง
นั่นแหละเอาน้ำเหล้าตัวละเศร้าคูณเศร้าไว้
อ๋อเพื่อ
บ่ตึกบ่หกกลับคือเราดิ
เอาทายให้เห็นตัวเลขทายให้เห็นตัวเลข
โตดเอาจากของ เหล้าหกกลับไปเบิดแล้วตัวละห้าสิบ
ใช้ตัวเลข
นะ
บาท
ใช้ตัวเลขกันปาแป
กันหกหนึ่งว่ามามันก็มาเขียนหนึ่งก็อยู่ในหันคือเก่าหั่น
นี่ ให้อยู่น้ำกันนี่
อยู่น้ำกันนั่นล่ะ
รวดสองเสี้ยนนี่ครอบครัวเพิ่น
ยายตีไปแล้วไปเอาน้ำใหม่มาใหายเครื่อง
ไหน อันใด
นี่
ตาสั่นงวดวันหนึงก็เลยได้ซ้ำนั่น
อืม
งวดนี้ฟันเอาหลายๆเด้อ
ว่าบ่ฝัน
เห็นไหม
ห้าหนึ่งห้า
อุ้ย
ห้าศูนย์แปด
ศูนย์
มันเป็นอย่างเนาะ
น้องผู้กันก็บอกแปดเก้าเนาะเพิ่นเบ้าเล่นตาเพิ่นผู้ยายเลยได้ยินแม่นบ่จ้า
แม่นแล้วสะกิดยายฟัง
เรา
กะตรงกับเลขยายมากพร้อมยายก็เลยจัดหนัก
กันบ่ กันมันเขาเรียกว่าผู้กันมันก็สิมาเข้าสุดน่ะนะเก้าสามแปดนั่นน่ะ
ก็ก็ยายสิมากนี่ตี ก็เข้าไปเบิ่งหลายๆ
อืม
คลิปคนก็ว่าสถิติสังเกตเบิ่งเด้อแปดเก้าเก้าแปดว่าท่านออกก็เลยมักสั้นบัดนี้
มันมา
อืม
กันมันมาเรียกว่าผู้กันน่ะมันก็สิมาเข้าสุดนั่นน่ะ
เพราะว่าปีนี้ปกติสถิติมันต้องออกแปดเก้าเก้าแปด
อืม
มันบ่ท่านออกเขาเจ้าว่า
ปีนี่
แมน
แมนแมนคือ
ก็เลยไปมักตัวนั้นไว้
คืออยู่
แม่นมาเลขน้องผู้กันเก้าแปดก็สิมาในชุดเก้าสามแปดนี่เนาะ
อืมชุดนั่นล่ะ
อาแต่
เฮ้ขันมาชุดนี้ก็ได้เฮ้
อาตัน
นั่นแหละเอานี่นะคะ เป็นตัวเลขเนาะค่ะ
เบิ่งแม่พาเอารถไปเก็บเอารถไปเก็บ
ที่
หวยครอบครัว
เด็กยังว่า
ลูก
หวย
ครอบครัว
เบิ่งตัว
ลูกน้อยๆน่ะพ่อลูกพยายาม
ลูกแล้วมัน
ครอบครัวดวงแห้ง
อืมมันออกแล้ว เรามาเบิ่งว่าผู้ใดเขาว่าเขา
ครอบครัวนี่คือเพิ่นสิถูกหวยทุกงวดบ่มีงวดไหนที่เพิ่นว่าบ่ที่ว่าบ่ถูกนะคะ
แม่นงวดถือกหลายถือกน้อย
แม่นแต่ว่าก็ถูกคือเก่า
ถือกคือเก่า
เนาะค่ะ
เรามันคือตัวนักบ่นักกันหรอก
อันนี้ก็เป็นเลขคำนวณนะคะของเซียนเพิ่นเนาะค่ะ
เส้นรุ่น
อันนี้ของเซียนรุ่นเซียนสุ่มเนาะค่ะแอดเพิ่นก็บอกให้ตัด
เส้นสุ่มมวยสุ่มดิเส้นรุ่นก็ธรรมดา
บางเทีมันก็มาเขา
คันมันหลุด
ตดติดแต้มหนึงไปซั่นแหล้ว
ค่ะ
คันมันหลุดกับงวดต่อไปนำเลยเห็นบ่
ตายอยู่อืม อืมก็ไปกับเขาคือเขามามาเขาคือเขา
นี่นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของครอบครัว
ได้ยังกินแรงนี่ ฮะ
หวยเนาะค่ะ ที่เพิ่นถูกหวยทุกงวดนะคะก็มีงวดได้น้อยได้หลายเนาะค่ะส่วน
เอา ซื้อเห็ดตัวเพิ่นเสียวเห็ดมาส่งเห็ดละโงก
เพิ่นนี่บ่มีงวดได้ที่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถูกเนาะค่ะ
คือบ่ไปเก็บเห็ดบ่ได้
ไปอยู่ยาแต่เห็นไม่แกง
ข้างบนสามตัวจะเป็นสูตรคำนวณนะคะเพิ่นก็บอกว่าให้
ไปไกลบ่
บาท
ตัดเลนสองตัวนำเนาะค่ะ
ได้หลาย คนหลายบ่
ส่วนป้านะคะที่
แนวเห็ด
ย่ายของน้องผู้กันนะคะ เพิ่นก็
ได้
มักแปดเก้านะคะ และเพิ่นก็ได้ซื้อไว้ลงทุนไว้
ไข่
แปดเก้านี่นักนะคะแปดเก้านี่นักแล้วก็มีหาหนึ่งหาศูนย์นะคะ
ไปป่า
น้องผู้กันก็บอกแปดเก้าเนาะค่ะ นี่นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของบ้านครอบครัว
มาไปตากกัน
หวยนะคะ ข้อหวยเนาะค่ะ
หน้าบ้าน
ทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
บ่ได้ส่วนให้เรียนนี่ติ
ผิดถูกกายวากันนะคะถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ
มาแต่จังเรียน
ถ้ามักถ้าชอบเนาะค่ะก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะแอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ